อันตัวเรามีนามว่าสังทอง เป็นโอรสของท้าวยศสุยมนและมเหสีจันเทวี ตัวเรานั้นถูกเลี้ยงดูมาอย่างดีโดยนางพันธุรัตน์ พระมารดาบุญธรรมของเรา แต่เมื่อเรานั้นได้รู้ว่านางเป็นยักษ์ มนุษย์กับยักษ์ไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้ เราจึงคิดที่จะหนีจากนางไป และเราก็ได้พบรักกับนางรจนาเมียรักของเรา แต่เพราะนางเป็นธิดาของเจ้าเมืองสามน เพราะฐานะที่แตกต่างกัน เราและนางจึงถูกพลัดพรากจากกันณเวลานี้พี่คิดถึงน้องรจนาเหลือเกิน รจนาน้องรัก ผิวพักเพียงจันทร์อันทรงกลด โฉมนางแน่งน้อยช้อยชด จะกรรมสดเศร้าหมองไม่ต้องการ บุญพี่กับน้องได้สร้างสม เคยพิรมร่วมรักสมัครสมาน พี่ไม่อยู่ถึงนอกฟ้าหิมพานต์ อีกไม่นานน้องนั้นคงกลับมา ไอดินกลิ่นนาพัดมา กับลม ยอดหญ้านาชมเลิงระบำเอ็นไว้ไปมา แมงปอตัวน้อยลอยเล่นลมพาน้ำในคลองเย็นตา เห็นเงาปลามากมี เรไรเปล่งเสียงสำเนียงขับขานกน้อยเบิกบานร้องประชันเหมือนดังดนตรี นั่งอยู่ริมคลองอิ่มใจ อย่างนี้โอ้บัวบานหลากสี อยากเด็ดดอมให้ชื่นใจ คิดถึงนวลน้องแม่ดอกฟักทองตาหวาน อยากหนุนตักนั้นสบตากันใต้ร่มเงาไม้ อยากลงเล่นน้ำหอมแก้มซ้ำให้ดอกบัวอายแค่นี้ก็สุขหัวใจโอ้สวรรค์ ปลายนา เรไรเปล่งเสียงสำเนียงขับขานกน้อยเบิกบานร้องประชันเหมือนดังดนตรี นั่งอยู่ริมคลองอิ่มใจ อย่างนี้โอ้บัวบานหลากสี อยากเด็ดดอกให้ชื่นใจ คิดถึงนวลน้องแม่ดอกฟักทองตาหวานอยากหนุนตักนั้นสบตากันใต้ร่มเงาไม้ อยากลงเล่นน้ำหอมแก้มซ้ำให้ดอกบัวอายแค่นี้ก็สุขหัวใจโอ้ตะวัน ปลายนา
ขอเสียงปรบมือให้ด้วยค่ะ